สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลล์นิคอารมณ์ดีครับ แล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่งาน Big Motor Sale ครับที่ไบเทคบางนาครับ วันนี้นะครับนิกจะพามาดูเจ้า MG สาม แต่งนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้มางานนะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูว่ามันแต่งแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวดูกับนิกได้เลยครับ นี่ครับผม MG สาม ของเรานะ แต่งออกมาจัดทรงออกมาแล้วรถมันออกมาแล้วหล่อมากๆเลยครับ เริ่มจากคันนี้ครับ มีสเกิร์ตรอบคันมาครับ สเกิร์ตรอบคันหล่อๆแบบนี้เลยครับ แล้วนี่ครับ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกของชุดแต่งเจ้า MG สาม เลยนะครับ เรียกได้ว่าเปลี่ยนหน้าตากันไปเลยนี่ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ครับคาลิปเปอร์เบรกสีเขียวและจานเบรก จานเบรกเขาก็แต่งทำออกมาใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นสเกิร์ตข้าง สิ่งที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นชุดแต่งแท้ของ MG นะครับ แถมยังได้ประตูท้ายไฟฟ้าด้วย แล้วท้ายของเขาเนี่ยเก็บสัมภาระได้มากถึง สองร้อยเก้าสิบสาม ลิตร ตอนยังไม่พับเบาะ และเมื่อพับเบาะแล้วเนี่ยจะเก็บได้มากถึง หนึ่งพันสามสิบเจ็ด ลิตร ซึ่งถือได้ว่าใหญ่ที่สุดในรถ segment เดียวกันเลยนะครับผม อ่ะ ท้ายไฟฟ้าเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับผม เปิดปิดเพียงหนึ่งสัมผัส ต่อไปสเกิร์ตหลังครับ ต้องบอกว่าถ้าเป็นเดิมๆเนี่ย เขาจะมีแค่ตรงนี้ จะเป็นตรงนี้ แล้วก็แต่สเกิร์ตที่แต่งมาคือจะเป็นตรงนี้ฮะ ครีบฉลาม ตัดตรงไฟตัดหมอก แล้วก็ ข้างล่างตรงนี้ อันนี้คือสเกิร์ตชุดแต่งทั้งหมดที่ได้ไป ในตัวนี้นะครับผม แล้วต่อจากนี้นะฮะ นิกจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ลองดูภายนอกนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าหลายท่านเนี่ยมองมาแล้วมันดูแคบ มันดูเล็กใช่ไหมฮะ แต่เดี๋ยวนิกจะทำให้ดูว่าจะลองนั่งให้ดูจริงเลยว่ามันแคบมันเล็กหรือเปล่า ซึ่งนิกได้ลองนั่งแล้ว นิกไม่รู้สึกว่ามันแคบหรือเล็กเลยนะครับ นี่ ตัวนิกเนี่ยสูงร้อยเจ็ดห้า นี่ครับ อันนี้คือองศาเบาะที่นิกใช้งานจริง องศาเบาะการขับจริงนะครับ ดูการเหลือ legroom headroom เหลือเยอะครับ นั่งสบายครับ แล้วแขนอ่ะก็ไม่มีอะไรติด นี่ครับผม อืมสำหรับนิกนะสูงร้อยเจ็ดห้าหนักแปดสิบนะ รู้สึกไม่แคบทีนี้ผู้โดยสารคนขับด้านหน้าสบายเดียวหรือเปล่า ด้านหลังแคบหรือเปล่า เดี๋ยวนิกพาดู
เราซื้อเป็นเออ
นี่ครับ พื้นที่เหลือ legroom headroom เหลือเยอะครับ แล้วด้านหลังครับ ก็ยังมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วยซึ่งในรถราคานี้segment นี้นะ ให้แอร์ตอนหลังมานะ ถือว่าคุ้มมาก คือรถรุ่นนี้เบาะเบาะตรงนี้เบาะที่นั่งอะครับเขาจะยื่นออกมายาวกว่ารถทั่วไปปกติ มันทำให้พอเรานั่งเนี่ยมันรองรับถึงต้นขาเลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกสบายกว่า เอาละครับแล้วตอนนี้ครับนี่ก็เข้ามาอยู่ภายในเจ้า MG สาม Hybrid Plus แล้วนะครับ คือสัมผัสแรกที่นี่เข้ามาเนี่ยนี่รู้สึกว่ามันอ่ะคล้ายๆกับตัวเจ้า MG สี่ เรียกได้ว่าเกือบจะถอดแบบกันออกไปเลยก็ได้ก็ว่าได้นะครับ ก็คือพวงมาลัยเนี่ย เหมือน MG สี่ เลยนะครับ แต่ที่นิกชอบคือตรงนี้ ตรงเกียร์ตรงนี้ฮะเป็นสี two-tone ครับ ขาวตัดสลับกับดำมันทำให้รถเนี่ยมันดูพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็ยังมี wireless charge มี wireless charge ตรงนี้หน้าจอขนาด สิบ นิ้ว และระบบความปลอดภัยจัดเต็มแน่นอนครับคันนี้ โหมดการขับขี่มีถึง สาม โหมดครับ มี Eco Sport แล้วก็ Normal ครับ สามารถปรับได้ตรงนี้ แล้วที่ล้ำไปกว่านั้นคือ Auto Brake Hold มีให้ครับ เอ ซี ซี มีให้ครับ เรามาดูนะครับ ภายในเนี่ยมีอะไรบ้าง แรกเลยครับที่บังแดดครับ ที่บังแดดพร้อมกระจกแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ตรงนี้นะครับ มีให้ทั้งสองฝั่งครับ ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ มีให้ทั้งหมด แล้วก็ไฟตัวรถตรงนี้อ่ะไฟตัวรถตรงนี้เป็นแบบสีขาวครับผม หน้าจอขนาด สิบ นิ้ว หน้าจอแสดงผลขนาด เจ็ด นิ้ว แอร์ตรงนี้ปรับอิสระอ่าโอเคตำแหน่งแอร์ถือว่าโอเคเลย แล้วก็แอร์ปรับได้ตรงนี้ครับ ไม่ต้องเข้าไปปรับที่หน้าจอสามารถกดปุ่มได้ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มี wireless charge แล้วก็เขามีที่วางของมากถึง ยี่สิบห้า จุดกันเลยทีเดียวนะครับ ในรถคันนี้มีที่วางแก้วให้อ่าที่วางแก้วสามารถถอดออกได้นะครับ ว่าเราจะใส่แก้วเล็กแก้วใหญ่หรือใส่ของ ถ้าเราจะใส่แก้วเราครอบตรงนี้ได้ ถอดออกได้ครับ เกียร์เกียร์ไฟฟ้า โอเค เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โหมดการขับขี่ตรงนี้มีที่วางของอีกแล้ว ที่วางของอันนี้ก็สามารถถอดได้เหมือนกัน คือตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะวางของใหญ่วางของเยอะหรือว่าจะวางแก้ว ถ้าเกิดเราจะวางแก้วแล้วเอาตรงเนี้ยคั่นไปได้ อ่ะมันจะมีที่วางของให้ตรงนี้ โอเค ช่องวางของสัมภาระกลาง โอ้ ยาวมากครับ โอเคเลยคันนี้ ถือว่าเป็นรถที่ครบครันอเนกประสงค์ทั้งแรงทั้งประหยัดแล้วก็ทั้งกว้างแล้วก็ทั้งวางของได้เยอะ โอ้ คันนี้โอเคเลยครับ ตอบโจทย์ถือว่าคุ้มค่าในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผม มาครับ แล้วเจ้า MG สาม Hybrid Plus คันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถที่ยกระดับวงการรถไฮบริดขึ้นมาอีกขั้นเลยครับ ด้วยแรงม้ามากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า และแรงบิดมากถึง สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร พร้อมกับมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ น้ำมัน หนึ่ง ถังวิ่งได้ไกลกว่า แปดร้อย กิโลเมตร เรียกได้ว่า หนึ่ง ถังเนี่ยจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่ได้เลย และสำหรับท่านไหนนะครับที่อยากจะได้เป็นเจ้าของก่อนใครนะครับ รีบจองเข้ามาเลยครับ หนึ่งพัน แรกครับ มีสิทธิ์ลดราคาถึง สองหมื่น บาทครับ ในตัว X นะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเเก้าพันเก้าร้อย บาท และตัว D ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สิทธิ์นี้มีแค่ หนึ่งพัน คันเท่านั้นนะครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจจะจองนะครับ โทรเข้ามาผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด สาม ห้า ห้า สอง เก้า ผมนิกนิกอารมณ์ดียินดีให้บริการครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ